ตอนนี้อยู่กับน้องมาต่อยนะคะ เดี๋ยว
ง้างออกก่อน
มันแม่นบ่แบบนั้นนะ
เออ
นี่นะคะล่าสุดพ่อมาต่อย
ไม่ใช่
พ่อมาต่อยมาสั้น
อืม
ไม่ได้ใส่ลายนั้น
พ่อพงนะคะ
รู้จักอยู่ใส่แล้วนี้
เหรอ
กำลังจะทำ
ใส่อะไร
เออนั่นแหละแบบนั้นแหละ
นี่
เออ
อะไรสักอย่างนะคะ
ไม่ต้องอ้าออกอีก
ใช่
ต้องผ่าออกอีกนะ
เขาทำแบบนั้นบ่
เจ้าทำไมไม่ทำซี่น้อยๆหน่อยเขาเห็นเขาทำนะไม่ได้ซี่ใหญ่เหมือนเจ้าทำเด้
พอแล้ว
อืม
มันโค้งนะมันไม่ไอ้นี่เด้อเจ้าย่างยากเด้อ
แม่นบ่
อืม
จะรอดจะร่วงก็อยู่ที่ไม้นี่แหละ
จบดีได้อเฮ้ยตัดนิ้วเจ้าของได้สอดดีได้เออ้
เอออู ขาดเลย
พูดเลยบ่
โอ้กุดเลยโอ้ย
ให้ก้อยหัว
เสียงหัวนะออดไหม
ให้ก้อยยืนหัวนะก้อย
ไม่ได้ไหม ตัวนี้ เราไปหาฟืนอยู่นี่ รอบกองไฟเราเย็นนี้
ไปหาอยู่ไส
แล้วนี่แหละ
ไม้ยางบ่
ฮันดิบ่เพ
ก็อย่าเอาไกลเตีน
<laughs>
ขุดขุดขุดอ้อมซะก่อนบ่
ขุดขุดขุดแล้วก็เอาน้ำลมรอบก่อน
เฮ้ยไม่ได้เว้ย
พยายามทำให้มันเป็นแบบมือเนี่ย ให้มันขนานกันไปไม่ให้มันโค้งเลย
ให้มันจ้าจ้าออกมาแม่เต้
อืม
เพราะกับเอาอ้อมองไอ้กลางมันน่ะ
โอ้ ส่วนตอนนี้กำลังจะทำ
บ่แม่นไอ้ม่องไม้อันนั้นแม่
เขาเรียกอะไรนะขนมเนาะ ที่ปิ้งขนมนะคะ
แล้วทำไมเป็นแบบนี้ปอน
ม่องไม้อันที่เป็นคออ่ะ
ที่พี่ก้าวเอามานะคะ
เอาอ้อ
มันใกล้กันเกินไปหรือเปล่าเพราะมันมีสองอัน
เป็นขนมหูช้างนะคะ เป็นขนมข้าวเกรียบนั่นเองนะคะ
อย่าหานอนที
สินอนนะสิไปนอนนะได้ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ด
นี่
อืม
มันสิไปพัก
พริก
นี่
สายตาแล้ว
อืม
เป็น
ได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับไม่ได้
อืม หมายถึงค่อยนะทำได้อยู่ คนอื่นทำได้ไหมไม่รู้
อืม
ต้องทำสองอันใช่ไหม
ถ้ามันโค้งมันทำยากนิดนึง
มันโค้งเนาะ
อืม
บอกอยู่เหล่ามงคอน่ะออก
นี่นะ
อืม
ไม่งั้นก็ตัดออกไปเลยอันสุดท้ายนะ มันก็จะไม่โค้ง มันก็จะขนานกัน อืม
นี่ไง
อืม
จังจะแล้ว
ถ้าเราอยากให้มันถ่างกว่านี้เราก็ใส่ไม้ใหญ่กว่านี้
เอาให้มันทางอีกบ่
ไม่ค่อยพูดถึง
บอกโอ้ทางก็ได้อ่ะ
อืม
เออ
ไป
โอ้โหนิ้วขาด
ไม่มีอะไรแต่มีเสียง
<laughs>
เน้นเสียงไว้ก่อน
โทรศัพท์เครื่องใช้วูบวาบวูบวาบ
มันจะดับ
แสงไม่หรอ
ต้องเปลี่ยน ยน ใหญ่ ชึบนี่ไง
ถ้าเราไปซื้อไม้แบบนี้เนี่ยมัน30 กว่าบาท
เฉพาะไม้มัน
อืม
นี่ไง
อืมเพราะว่าถ้ามันยิ่งห่างนะไอตัวข้าวนะเวลาเราไปย่างนะมันก็จะโดนไฟทั่วถึงอย่างนี้นะ
อืมเดี๋ยว
เราเอาเหล็กย่างเราได้ไหมจ๊ะ
ได้หนูกำลังจะพูด
ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยยืดนะมันจะหดเพราะมันมีเหล็กกดทับ
อ๋อ
แมน
แสดงว่าตัวนี้ก็ค้างครับอันนี้มาค้างอย่างนี้
อืม ไม่ใช่ฝั่งนั้นเอาอีกฝั่ง
เออฝั่งนี้
ใช่
อ๋อแล้วก็ไปเข้าไปย่างไฟ
อืมมันต้องใช้สองอันนะ
เออแล้วก็ ถ้าแบบนี้แบบนี้
อ่าใช่
ตีไปตีมา
แบบนี้แบบนี้บอก
ไม่ใช่ ไม่ได้พลิกแบบนี้ก็นี่เอาขึ้นมาประกบกันแบบนี้จับแบบนี้เออแล้วก็พลิก
เออนี้
พลิกเลยนั่นแหละ
นี่นี่นี่โอ้
ถ้าเจ้าพลิกหันหน้าเข้าหากันเนี่ยเอา
ค่อยง่วงนอนแล้ว
เนี่ย มันจะไม่ได้ข้าวโป่งมันจะหลุดรอดออกไปลงไปที่เตาเลย
โอ้ เข้าใจแล้ว
แม่เคยเห็นเขาย่างที่มุกดาหารแล้วเขา
เอาไป งาน
ไม้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
แมน
เขาก็เอาข้าวเกลือใส่นี้แล้วก็พลิก
ใช่ ใช่นั่นแหละ แต่ถ้าไฟแรงนะยิ่งง่ายยิ่งพองยิ่งไฟแรงข้าวยิ่งพอง แต่ถ้ามือใหม่นะทำไฟอ่อนๆ
เขาใส่ผงฟูใช่ไหม
มันจะไม่ไหม้ ไม่เลยมันแล้วแต่สูตร
แล้วก็เซียน
แต่ว่าที่บ้านแม่ย่าเขาไม่ใส่ผงฟู
ชมเมืองชมเมือง
เขาใส่อะไรทำไมมันพอง
อันที่สองนะคะของ
ใส่ไข่
เป็นที่ย่างเนาะ
อันนี้เป็นอะไรที่หนูงงมากเลย
ย่างขนม
มีข้าวมีไข่ไข่ดิบ
นี่ค่ะ ขนมนะคะ
แล้วก็จะมีน้ำตาลมีน้ำอ้อยแล้วก็มีน้ำข้าวหมา
ขนมข้าวเกรียบนะคะหรือว่าขนมหูช้างนะ นี่
ไอ้ปอนเราอยากไปทำเตาหมูกระทะ
นี่ อันแรกเสร็จไปแล้วนะคะ
ทำเตาหมูกระทะเหรอ
อืม
อย่าเลยขนาดมืออาชีพนี่ยังได้กระถางดอกไม้เลย
อืม
อื
อืม
ม
เอาค่อยบอกให้เจ้าไปทำเตาหมูกระทะทำไมเจ้าไปเอากระถาง
นี่นะคะ
อืม
ดอกไม้
ฝีมือช่างพงนะคะ ทำ ที่ย่างนะคะขนม อันที่สองนะคะก็ต้องทำสองอันใช่ไหมคะพี่ปอน
ใช่ ถ้าเราอยากแข่งเราก็ทำสองคู่ไปเลย
อืม
ย่างแข่งกันไปเลยสองคนอ่ะอืม
เอองั้นเราจะเป็นผู้ชมที่ดีจะดีกว่า
นั่งเลยนั่งเลย
เอาปีเฮามีสองอันบ่แม่นบ่ อันนึงไปซิเลยล่ะ
โอ้ยนอนในยันมันรุดเอวลั่นปัดเด้
ก็เตรียมคำเท่านั้นแล้ว
ทำไมมันจ้อมแบบนี้วะ
อืม
เอาบอกอยู่พอเหลามองกลางนั่นมันออกมาจังสิบ่โค้ง
เอาไปเลยไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราเน้นฮาไว้อยู่แล้ว
เน้นหาไว้ก่อน
อืมเพราะว่ามันเป็นแนวนี้อะนะ
อืม
มันก็คงจะวิชาการไม่ได้อยู่แล้วล่ะสีสหายนะ
เพราะว่าปกติไม่มีสาระอะไรอยู่แล้ว
อืมใช่ สักสองคู่ไหมย่างแข่งกันไป
มีการทดลองนะคะตอนนี้
มันมีลูกอมไหมนะในนั้นนะจะเอาทดลองนะ
เลย
ไม่มีเว้ย
เอาลองกับถุงไว้ก่อนเอาว่าจะทำได้ไหมจะพลิกได้หรือเปล่า
เอากินก่อน
เอาออกมาให้พี่กัปตันกินเมื่อเช้าแล้วไม่รู้แกกินหมดไหม
อ้าว
มาเงี้ยมา
น่า จะตกไปตรงนั้นนะมั้งลากไอเสียงมาตรง
แบบนี้เหรอ
เอาลอง
ว่าไม่มีก็มี
เอ้า
โอ้
แสดงว่ามันมีอีกด้วยนั่น
เฮ้ย มันมีขนมอีก
ตกตั้งแต่ ตกตั้งแต่ยังไม่นี่เลย
ลมพัด
อืม
เอากินก่อนนะคะตอนนี้
อืม
ห้ามโฆษณายี่ห้อเขานะ
แบบนี้เหรอ
อืม
ไอ้ปอน
โอ้แบบนี้แบบนี้
เฮาสิบ่ได้กินดินบ่เบิ่งลักษณะละ
เขาไม่หนีบไว้นะ
อืม ฮะ
เขาไม่ได้หนีบไว้นะ
อันนี้อ่ะ
เขาตบไปตบมา
อันนี้
ใช่แบบนี้แหละ <laughs> สงสัยจะไม่ได้กินดูทรงแล้ว
อันนี้บ่ อื ม
น่าจะไม่ได้กินแล้วเลย
เอ้าหักไปแล้วเหรอ
โอ้ โหเอาเป็นแบบนี้เหรอ
ฮะ โอ้โห
หักแล้วเหรอ
พลิกทีเดียวหักหมดเลยน่าจะได้กินไหมเนี่ยคืนนี้
ไม่น่าจะได้กินแล้ว
โอเคทุกคนต้องลุ้นนะคะนะ
ไอ้ปอน
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ผักบุ้งเราเริ่มโตแล้ว
นะเราก็ทำผัดผักบุ้งเลย
เราไปซื้อหมูสไลด์มาเลย
ผัดผักบุ้งเลยช่วงนี้เราไม่กินหมู
อันที่สองก็เสร็จแล้วนะคะ
ขนาดไม่กินหมูยังขนาดนี้แล้ว
เอา
ก็มีไม่รู้
แต่ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านั้นเดี๋ยวต้องลุ้นกันดูตอนเย็นนะคะ
อืม ตอนเย็น เดี๋ยวลุ้นกัน
ก็นะคะ
ดูจากในนี้แล้วไม่ต้องลุ้นก็น่าจะตกดินก่อนละ
นะคะ ต่อหน้านี้นะคะ ที่ย่างขนมข้าวเกรียบนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ฝากไว้ด้วยครับ
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
มันพอได้อยู่นะ
โอเคนะคะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ